มิว นิษฐาแจงด่วนเหตุทัวร์ลงยับหลังร้องไห้โฮเพราะคนขับรถติดโควิด กลายเป็นประเด็นเจอทัวร์ลงซะงั้นเลยล่ะค่ะหลังนางเอกสาวคุณแม่สาวมิว นิษฐาปล่อยโฮเหตุกังวลใจห่วงลูกน้อยในครรภ์เผยเหตุเพราะคนขับรถติดโควิด สิบเก้า และทำหน้าที่ขับรถให้เธอและคุณพ่อคุณแม่ ซึ่งสามีอย่างไฮโซเซนต์ ธราภุชก็มีการพูดขึ้นมาว่าขนาดเราระวังมากๆขนาดนี้ ตัวเราเองไม่ได้ไปเจอคุณพ่อคุณแม่มาสองอาทิตย์ ส่วนมิวเองก็ไม่ได้เจอใครเลย เพื่อนก็ไม่ได้เจอ เจอแค่สามี แล้วก็กลับบ้าน ซึ่งการเดินทางก็มีคนขับรถคนนี้แหละที่ขับรถให้ ซึ่งตอนนี้ก็กังวลมากๆ เพราะเจอไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ซึ่งจากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ประมาณ หกถึงเจ็ด วัน คือ อันนี้อยากจะแชร์ประสบการณ์มากเลยนะครับ ก็คือถ้าตัวเราเองรู้สึกว่ามีอาการก็ต้องรีบบอกคนอื่น ถ้ามีความเสี่ยงก็ควรที่จะบอกกัน คนอื่นจะได้ระมัดระวัง เพราะเราก็มีความเสี่ยงไม่สบายใจมาก ซึ่งในขณะนั้นสาวมิวเองก็ร้องไห้ออกมาอย่างหนัก โดยสามีก็รีบเข้าไปปลอบว่าไม่เป็นไรก่อนที่จะลุ้นผลตรวจโควิดโดยสลับกันตรวจซึ่งผลก็ปรากฏว่ารอดทั้งคู่ แต่อย่างไรก็ตามชาวเน็ตก็ยังแห่กันติติงในทำนองว่าทำไมทั้งคู่คล้ายกับจะโทษว่าเป็นความผิดของคนขับรถจากสถานการณ์แบบนี้ไม่มีใครอยากจะติดเชื้อที่สำคัญตอนนี้แทบไม่รู้ว่าตัวเองติดหรือรับเชื้อจากไหน ซึ่งเหตุการณ์ลักษณะนี้ไม่มีใครอยากจะให้เกิดกลายเป็นดราม่าทัวร์ลงในช่อง YouTube ของสาวมิวสนั่นหวั่นไหว กระทั่งล่าสุดเจ้าตัวเองก็ได้ออกโรงชี้แจงระบุว่ามิวขออธิบายเพิ่มเติมนะคะ ที่พี่เซนพูดในคลิปเพื่อเป็นอุทาหรณ์ว่าต้องสื่อสารกันเพราะคนขับรถที่มีอาการมีไอและไข้แต่ยังมาขับรถให้คุณพ่อคุณแม่ของมิวต่ออีกหลายวันโดยที่ไม่ได้บอกค่ะ มิวไม่ได้โทษเขาเลยนะคะ เพราะเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับใครก็ได้ ซึ่งช่วงที่พี่เขาป่วยเราก็ดูแลรักษาจนหายมีประกันสังคมที่ทำเอาไว้ให้ด้วยค่ะ ส่วนเรื่องวัคซีนได้ให้พี่เขาไปฉีดวัคซีนมาครบสองเข็มพักใหญ่แล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงพี่เขานะคะ ตอนนี้แข็งแรงเป็นปกติกลับมาทำงานเรียบร้อยแล้วค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ